สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner มือสองนะฮะวันนี้นอกใจ Fortuner นิดนึงครับนำรถคันนี้ครับเข้าใหม่มานำเสนอ Mu-X โหลดเตี้ยครับโหลดอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะ สวยจริงนะครับ ได้เป็นสีขาวมุก และที่สำคัญได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัวท็อปสุดครับ Ultimate ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน โล ปกติแล้วเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะ ผมบอกเลยว่าเขาขายกันอยู่ที่ล้านกว่า แต่เพชรยนต์ไม่ถึงล้านครับ และถูกมากๆนะฮะวันนี้นำมาให้พี่ได้รับชมนะฮะภายนอกเนี่ยนะฮะได้ล้อแม็กแต่งนะฮะเป็นแม็กนะครับ ที อี สามเจ็ด มาให้แล้ว สีดำเงาๆเลยนะครับแล้วก็โหลดนะฮะโหลดประมาณ หนึ่งจุดห้า โหลดสวยๆนะครับสายแต่งสายซิ่งนะฮะห้ามพลาดเลยนะคันนี้ได้ Mu-X ครับ สามจุดศูนย์ อัน สามจุดศูนย์ Ultimate ตัวท็อปสุด มีระบบ เอ ดี เอ เอส มาให้นะครับรวมถึงนะฮะฟังก์ชันต่างๆครับ Adaptive Cruise Control คันนี้ก็มีมาครบแล้ว ใครที่อยากได้รถครอบครัวไปใช้งานสักคันนะฮะโหลดเตี้ยจริงแต่ว่านุ่มมากนะครับวันนี้ผมพามารับชมสดๆนะฮะเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองฮะทั้งๆที่นอนอยู่บ้าน วันนี้วันอาทิตย์ครับนะฮะลูกค้า walk เยอะใครสนใจนะครับคันนี้นะฮะติดต่อหาผมได้โดยตรง เบอร์โทรผมจะอยู่ด้านล่างนะครับหรือจะแอดไลน์ก็ได้มี ไอ ดี ไลน์มาให้นะครับ อ่ะวันนี้ก็นำตัวนี้ตัวท็อปสุดโหลดเตี้ยมาให้พี่ๆได้รับชมกันครับ สามจุดศูนย์ Ultimate ครับเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลครับราคาขายนะฮะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น เพราะผมมีแคมเปญพิเศษครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่ ปีนะครับ แต่ถ้าใครอยากผ่อน เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ป้ายแดงไม่ได้แบบนี้นะ ป้ายแดงดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า ด้วยซ้ำนะฮะ แต่เพชรยนต์ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้า ทั้งๆที่เป็นเรทฟรีดาวน์ถูกมากๆ ใครสนใจเข้ามารับชมกัน สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ผมปานเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีครับ ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ครับ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ยินดีให้บริการทุกท่านมาดูรายละเอียดกันครับ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ และที่สำคัญนะ ตัวนี้ได้เป็นช่วงล่าง five link มาให้ ถึงจะโหลดเตี้ยแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนโช้ค ยังคงความนุ่มของตัวรถค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็โหลดอยู่ประมาณไม่ต่ำมาก ไม่เตี้ยมากนะฮะ ประมาณเขาเรียกว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะฮะ ใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับ มาดูกันนะฮะ ฝากระโปรงหน้าครับ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าเป็นแบบอ่า Aero Signature ครับ เป็นเหมือนคล้ายๆลูกศรนะ เป็น Projector Lens ครับ มีในเรื่องของไฟ Daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันครับ กระจังหน้าก็หล่อๆเลย เป็นโครเมียม โลโก้ Isuzu โครเมียมแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ให้มาคู่หน้า สี่ ตัว เซ็นเซอร์ สี่ ตัวนะสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ ทะเบียน เก้าหกแปดหนึ่ง ครับ ทะเบียนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับ แนบชิดสนิทแบบนี้ครับ ไม่อ้าออก โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถครับ ชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ได้ ที อี สามเจ็ด มาแล้วนะครับ เป็นสีดำนะครับ นี่ สวยๆเลยนะฮะ เป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะนะครับ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด นะฮะส่วนส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ผมอาจจะเปลี่ยนยางเป็นยางแบรนด์หลักให้นะ เฉพาะตัวยางก็ประมาณ สามหมื่น ได้นะครับ เกือบ สามหมื่น ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะครับ ตัวท็อปสุดย้ำนะครับ ตัว Ultimate นะฮะ บันไดด้านข้างครับมีมาให้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว รถคันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ได้ชง ที่สำคัญมี Blind Spot Monitor มาให้แบบนี้นะครับ ปรับแจ้งเตือนมุมอับ บนหลังคาครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม และที่สำคัญมี rack หลังคาเป็นแบบ built-in ที่สามารถใช้งานได้จริงมาให้ และมีในเรื่องของกันสาดมีมาให้รอบคันแล้ว แท้เดิมโรงงานครับ มือเปิดประตูเป็น keyless คู่หน้าฮะ แล้วก็มีเบ้ามือเปิดนะฮะ กันรอยขีดข่วนมาให้แล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะ มีนิดนึงนะ ด้านหลังเนี่ยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูแลให้ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ จุดเชื่อมต่อด้านหลังครับ แนบชิดสนิทครับ ไม่อ้าออกนะฮะ โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ ส่วนเหลี่ยมสันคมตัวรถครับ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม บนหลังคาครับ ตัวนี้ตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin ครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ สาม มาแบบครบเซต ที่ปัดน้ำฝนครับ มีมาให้ด้านหลังนะฮะ ไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบขั้นบันได สาม ขั้นนะฮะ ไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีไอน้ำ เป็น แอล อี ดี Light Guiding มาให้ โลโก้ Isuzu ชัดเจนครับใหญ่ๆเลยนะครับ รวมถึงไฟตัดไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สอง จุดนะครับ มีในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สี่ จุดแบบนี้ กล้องถอยมีมาให้ครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันไม่ต้องห่วงนะครับ ฝาท้ายเนี่ยคันนี้เปิดไฟฟ้านะ เปิดไฟฟ้าเดี๋ยวเปิดให้รับชมนะครับ เปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ พอเปิดขึ้นมานะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวเบาะของ Mu-X นะฮะ สามารถพับเรียบได้แล้วก็ขนของได้อีกประมาณ แปดร้อย ลิตรนะฮะ หรือประว่าหรือประมาณอีก หนึ่ง ตันได้เหมือนกันนะ ขนของได้อยู่ได้เยอะด้วยนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามานะฮะ โช้คขึ้นสุดลงสุดครับ หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าปิดไฟฟ้าได้ง่าย เปิดผ่านรีโมทก็ได้นะครับ หรือจะเปิดภายในก็ได้นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ step sensor ยังไม่มีเข้ามานะครับ เพราะว่าเป็นรถปี ยี่สิบสอง step sensor จะมีก็ต่อเมื่อเป็นปี ยี่สิบสาม ขึ้นไปนั่นเองนะครับ จุดเชื่อมต่อฝั่งนี้ครับ แนบชิดสนิทแบบนี้ครับ ไม่อ้าออก โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถครับ สวยชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กนะฮะ นี่เห็นไหมครับ สวยจริง ที อี สามเจ็ด นะฮะ ได้เป็นสีดำนะครับ กันชนนะฮะกันรอยด้านข้างบันไดข้างมีมาครบแบบนี้ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานพี่รีบติดต่อหาผมนะครับโทรมาเลยนะ ช่วงนี้ลูกค้าขึ้นเยอะนะครับ และที่สำคัญผมมีแคมเปญใหม่นะแคมเปญเปิดสาขาใหม่ครับพี่นะฮะผมเปลี่ยนยางให้สี่เส้นนะครับถ้ายางปีเก่านะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ดูแลแบตเตอรี่ให้นะครับฟิล์มนะครับเปลี่ยนให้เหมือนกันถ้ามันเสื่อเสื่อมสภาพแล้วนะครับใครอยากได้ซื้อรถกับผมนะครับใครอยากสนใจซื้อรถกับผมผมบอกเลยว่าผมไม่เคยโดน complain มาก่อนนะฮะดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับมีระบบ เอ ดี เอ เอส เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ครับประมาณ เก้า ระบบนะตัวนี้จะถึงจุดหยุดนิ่งนะฮะถ้าใช้กับ Cruise Control บอกเลยว่าโคตรดีนะครับโคตรปลอดภัยนะฮะมาตรฐานครบคันนี้นะครับรองรับ Euro Five มาให้แล้วนะฮะ ในส่วนของเรื่องประตูครับเป็นแผงสีดำสลับกับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังมาตรงนี้จะเป็นแบบแผ่นพลาสติกนะเป็นสี rose gold ประมาณนี้นะครับปุ่มปรับลดกระจกครับมีมาให้เป็น one touch แค่บ้านบานคนขับนะครับมี central lock ปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกครับด้านนี้ฮะมีไฟตัดหมอกเห็นไหมครับไฟตัดหมอกระบบในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากด้านในนะครับแอร์ด้านหลังเปิดตรงนี้ได้นะครับมีเปิดฝากระโปรงหน้าแป้นเบรกครับไม่แค่ แปดหมื่น นะฮะมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ไม่มีกอไม้แน่นอนครับคอนโซลด้านหน้าครับตัวนี้นะฮะนุ่มๆเลยเป็น soft touch ครับหุ้มหนังมาครับตัวนี้ผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายนะครับพวงมาลัยนะครับนี่เห็นไหมฮะหุ้มหนังมีปุ่ม multifunction ต่างๆครบเซตมี Adaptive Cruise Control ครับเบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้และที่สำคัญเบาะเทคโนโลยี Coolmax ครับลดการสะสมความร้อนนะฮะลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นุ่มๆครับนุ่มมากเลยนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อมานะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ง่ายๆครับเป็น push start มาให้แล้วนะฮะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ครับขนาดใหญ่ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะครับและเลขไมล์นะฮะ แปดหมื่นห้าพัน โลนะครับถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับขวามือจะเป็นอัตราเร่งนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกจความร้อนนะครับตรงนี้จะเป็นน้ำมันอันนี้จะเป็นในเรื่องของรอบเข็มไมล์นะครับใครสนใจเข้ามาดูนะครับเข้ามาจัดได้สำหรับตัวนี้ใครอยากได้รีบเข้ามาจัดครับนะฮะกระจกอ่าขออภัยนะครับหน้าจอครับตัวนี้ touch screen ได้แต่เรามาดูพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยครับหุ้มหนังครับปุ่ม multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายนะครับและที่สำคัญมีในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ครับถึงจุดหยุดนิ่งคันนี้ก็มีมาให้นะครับโลโก้ชัดเจนนะตรงนี้นะครับโลโก้ Isuzu นะครับนี่พร้อมใช้งาน หน้าจอ touch screen ครับสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้เดี๋ยวลองรับชมดูนะครับเชื่อมต่อได้นะ Apple CarPlay ประมาณนี้ครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็วิทยุวิทยุได้หมดนะครับลดเสียงนิดนึง มีแอร์ให้ สี่ ช่องนะครับ แอร์ตรงกลางเนี่ยสองด้านข้างอีกอย่างละหนึ่งนะฮะ ถัดมาด้านล่างครับ แอร์ดิจิตอลออโต้ครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้เยอะมากนะครับพี่ เยอะมากครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของครับ เกียร์ออโต้มี Lineartronic ฮะ หรือที่เรียกว่า manual mode นะครับ ที่เป็น Lineartronic บวกลบนะครับ มีระบบการลื่นไถลระบบลงทางลาดชัน ปิดเซ็นเซอร์นะครับ Stop and Go นะครับ เวลาติดไฟแดงรถมันจะชอบดับเนาะ ใครรำคาญก็กดไปเลยนะฮะ และที่สำคัญตรงนี้มีเบรกเป็นไฟฟ้า auto brake hold นะครับ กุญแจนะฮะ เป็น keyless นะ ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้สามารถสตาร์ทภายนอกได้นะครับ และที่สำคัญนี่คอนโซลด้านหน้าสวยๆ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจมีแอร์แบ็กอยู่ในเบาะนะครับ ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury ความหรูความหราครับ คันนี้โคตรนุ่มเลยนะ ลองขับแล้วนุ่มจริง ถึงจะโหลดแต่ว่านุ่มจริง แต่ถ้าใครชอบแบบว่าสายสายแบบโดดเนี่ย คันนี้ผมตอบโจทย์เลยนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้ครับ ม่านบังแดดครับ มีไฟส่องสว่างให้นะครับ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ รีบเลยนะครับ แม่บ้านชอบแน่ๆนะครับ สนใจคันนี้ครับ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท พี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มครับ คุ้มค่า ไหนจะเรื่องราคา ไหนจะเรื่องเลขไมล์นะฮะ ไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน โล ถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครสนใจรีบเข้ามาจัดนะฮะ นี่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะครับ นะฮะ กว้างมาก มี ambient light ให้นะครับ ใครสนใจนะฮะ นี่เข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมนี่คือวิสัยทัศน์ที่มองไปนะครับ ช่วงล่างไฟลิงคันนี้ตอบโจทย์นะฮะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะครับมีแค่คันนี้คันเดียว แล้วก็จะมีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะ เป็นตัว Elegant Elegant เนี่ยไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่น ราคาน่าจะอยู่ประมาณ เก้าแปดเก้า นะครับ แต่จะแพงกว่านะ ตัวนี้มันตัวนั้นมันปี ยี่สิบสาม แต่ตัวนี้ปี ยี่สิบสอง สนใจนะครับ ทักมาเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องครับ เปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ขับเคลื่อนสองล้อครับ ค่อนข้างแรงเอาเรื่อง ประหยัดน้ำมันพอสมควร ขึ้นเขาลงห้วยได้หมด และคันนี้โหลดเตี้ยมานะครับ บอกเลยว่าสวยจริง น่าใช้ ไมล์แค่ แปดหมื่น ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น ดอกเบี้ยถูกครับ สามจุดเก้าเก้า เจ็ด ปี สองจุดหนึ่งเก้า ตัวเริ่มต้นนะฮะ สนใจรีบทักมา คุณดูก่อนครับ หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ เคมีภัณฑ์ต่างๆครับ ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมแบบนี้นะครับ หัวน็อตสวยเลยนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับสายพานเดินเบามากนะครับ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานไมล์ แปดหมื่นห้าพัน ถือว่าคุ้มค่านะครับ นี่คือเครื่องยนต์แรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ ซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ แบตเตอรี่ผมเช็คให้ เดี๋ยวผมเช็ค ซี ซี แบตเตอรี่ให้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ จุดเชื่อมต่อระหว่างฝาโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับ ตัวนี้นะฮะ หัวน็อตมีร่องรอยถูกขันบ้างนิดนึงนะครับ แต่ว่านะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะ ผมเช็คดูแล้วนะฮะ ข้างล่างด้านบนนะ แต่ข้างล่างไม่เคยถูกขันนะครับ แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ แผ่นเพจผมเช็คดูแล้วนะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกจุด คานบนหม้อน้ำครับ ไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ สภาพดีจริงนะครับ สภาพดีจริง หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็นี่เหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าครับ ไม่มีบิดเบี้ยว ใครสนใจคันนี้นะครับ รีบติดต่อหาผม มาดูภายในนิดนึงให้ดูในเรื่องของโครงสร้างครับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของนี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คครับ เรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับประกบกันสามแผ่นยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบเจอนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับด้านข้างไม่มีบิดเบี้ยวนะครับป้ายแจ้งเตือนลมยางมีครบนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยนะครับถูกขันไขแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนี่เห็นไหมฮะไมล์แค่ แปดหมื่น ได้คันนี้ไปใช้งานก็ถือว่าโคตรคุ้มแล้วนะครับยังไงก็คุ้มนะครับนี่สวยมากนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับตัวนี้ยังไม่รวมประกันไม่รวมค่าดำเนินการนะพี่ใครสนใจรีบทักมานะนะครับถูกมากๆครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน และพี่ได้ตัวท็อปปกติโฉมนี้เขาขายกันเป็นล้านนะเพชรยนต์ขายเก้าห้าเก้านะครับเห็นไหมฮะ หัวน็อตทุกจุดครับตรงนี้ด้านหลังไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับตะเข็บต่างๆไม่มีสนิมขึ้นนะครับแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะฮะ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับดูฝั่งนี้กัน เม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงเป็นตับแบบนี้ใครสนใจรีบทักมานะครับรีบทักมาเลยนะครับคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะสำหรับโฉมนี้แล้วก็โหลดเตี้ยแบบนี้ยางผมเปลี่ยนให้เพราะยางปีลึกมากนะครับผมเปลี่ยนให้แล้วก็มันแบบเสื่อมสภาพแล้ว เม็ดอาร์คเรียงเป็นตับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าครับสวยชัดเจนรุ่นนี้ครับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ นะฮะเป็นตัว Ultimate ตัวท็อปสุดมีระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับมีฟังก์ชันต่างๆครบถ้าพี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มไมล์ แปดหมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนี้ถ้ารวมอย่างอื่นแล้วสนใจทักมานะครับตัวนี้นะฮะสรุปให้เลยนะครับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ นะฮะ Ultimate ตัวท็อปสุดปี ยี่สิบสอง ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลครับราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนี้ถ้ารวมทุกอย่างนะครับสนใจรีบทักมาสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ